สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาสวัสดีค่ะถ้าท่านใดเข้ามาชมแล้วนะ วันนี้กิ๊กมีอะไหล่รถมานำเสนอนะอะไหล่ตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะคะ กรองน้ำมันเครื่องนะคะ ใส่ตั้งแต่ L34 L36 L40 L45 L47 L50 L34 L36 L40 L45 L47 แล้วก็ L50 นะ เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะคะอะไหล่แท้จากคูโบต้าแน่นอน ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไหล่แท้จากที่ไหนไกลเลยนะคะ ใช้ของแท้มั่นใจ 100%แน่นอน อันนี้นะคะ ตัวนี้กิ๊กยังไม่ได้แกะเลยนะ ราคานะคะอยู่ที่ 160 บาทต่อชิ้นนะ 160 บาทต่อชิ้นนะคะ วันนี้กิ๊กมีแค่ 20 ชิ้นเท่านั้นนะ 20 ชิ้นเท่านั้นหมดแล้วคือหมดเลยนะ หมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 60 บาทนะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการเก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านใดสนใจนะ เดี๋ยวกิ๊กแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างให้ดูนะคะ แปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างก็ยังไงก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ถ้าท่านใดนะ สนใจนะคะ ตัวนี้รับไปเลยอยู่ที่ราคา 160 บาท 160 บาท ค่าจัดส่ง 60 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง ได้รับของจากทางเราแน่นอน แล้วก็ได้รับของถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ จะส่งบริการคือเคอรี่นะคะ เคอรี่ 1-2 วันทำการจะได้ของทันทีนะ กับกรองน้ำมันเครื่องราคา 160 บาทนะคะ สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามมาของดีมีน้อย ของดีมีน้อย ของแท้จากคูโบต้าแน่นอน มีแค่ 20 ชิ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้เราต้องขอลากันไปก่อน เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เราจะมีอะไรมาขาย เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะคะ พรุ่งนี้เราจะมีอะไรมาขาย แต่วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ